เลี้ยวขวา แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
ถึงแล้ว นู่น ที่จอดรถยนต์
ห้ามจอดหน้าพระเจดีย์
ขึ้นไปได้ไหมน่ะ
ไม่ได้ค่ะครู
มาถึงแล้วครับเพื่อนๆ จากแยกอ่าวลึกที่เราตัดเข้ามาเกือบประมาณ สิบห้ากว่ากิโล เป็นทางเล็กๆคดเคี้ยวก็มาผ่านผ่านพื้นที่ที่เราคาดไม่ถึงเลยว่ามันจะออกมาแบบนี้ คือยังไง คือเป็นทางเล็กๆผ่านมาเหมือนทางชนบท แต่ว่าพอมาณณจุดจุดหนึ่งเราก็เข้าเขตเทศบาล ตำบลแหลมสัก ถนนที่วิ่งเล็กๆมาขยายกลายเป็นสี่เลน สวยงามแล้วกลายการ เป็นพื้นที่ที่น่าจะเป็นพื้นที่เศรษฐกิจ มีการทำนากุ้งสวนปาล์มแล้วก็บ้านเมืองดูจะเจริญมากๆในนี้ มีการประปาพอเข้ามาลึกถึงตรงนี้เราก็พบว่าตัววัดตั้งอยู่บนมุมที่หักเลี้ยวแล้วก็เจอพอดี วัดดูสงบเหมือนกับวัดทั่วๆไปที่เป็นวัดปฏิบัติธรรม มีนักท่องเที่ยวเล็กน้อยเป็นชาวต่างชาติ และจุดที่น่าสนใจมากๆก็คือตัวเจดีย์ซึ่งเรากำลังจะขึ้นไปดูกันเดี๋ยวนี้ ต้องขึ้นบันไดไปหลายขั้นไปดูกันครับ
ค่ะ ไปกัน
เราต้องขึ้นบันไดไปนะครับ ไปถึงพักชั้นแรก เราหันกลับลงข้างล่าง นั่นคือพื้นที่ที่เราเดินขึ้นมา ก็จะมีที่ให้พักเหนื่อยเป็นช่วงเป็นระยะระยะไปนะครับ ตาม พุทธนักพุทธอะไรคติทางศาสนาอาจจะหมายถึงสวรรค์กี่ชั้นอะไรประมาณนั้นผมก็ไม่แน่ใจแต่ตรงจุดที่พักนี่เนี่ยมองเห็นทางทางขึ้น แล้วก็ลองมองไปไกลๆโน่นนะครับ จะเห็นทะเลแล้วก็มีอ่าว เป็นทัศนียภาพที่สวยงาม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปสูงกว่านี้ ทะเลน่าจะเห็นชัดกว่านี้ ตามกันมาครับ
อ๋อหนูกำลังจะถามว่ามีเสียง
พอขึ้นมาขั้นสุดท้ายตรงนี้ สิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าก็คือ น่าจะเป็นอุโบสถ แล้วก็มีพระ ประธานนั่งอยู่ ในนั้นจะเป็นโกศหรือสักอย่าง ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับปกติแล้วก็จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุมองขึ้นไปเป็นเจดีย์ฮะลดหลั่นกันขึ้นไป มีพระอยู่ข้างบนโน้น แล้วก็เป็นไปอย่างที่ผมสันนิษฐานนะครับว่า หลังจากหลังองค์ พระประธานแล้วก็เป็นสถูป ในอาการนี้เป็นที่บรรจุของพระบรมสารีริกธาตุ เราเข้าไปในพระอุโบสถแล้วเราออกมา เดินไปบนระเบียงคด ด้านข้างจะเห็นอ่าวพังงานะครับ เห็นอ่าวพังงาวิวอ่าวพังงา มีนักท่องเที่ยวกำลังง่วนกันกับการพยายามทำให้คล้องมันร้างร้อง แล้วก็มุมสวยๆตรงนี้ หาเดินรอบๆนะครับความสวยงาม ยังมีข้างบนอีกชั้นหนึ่งซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรแต่ น่าจะเป็นดาดฟ้าสำหรับชมวิว เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจังหวะอ๋อใช่ครับทางขึ้นจุดชมวิว เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดู มาดูรอบๆนี้กันก่อน ไปจุดชมวิวกันนะข้างบน ขึ้นบันไดไปนิดหน่อย ขึ้นบันไดขึ้นมาก็จะพบว่ามันเป็นลาน ไม่กว้างมาก อยู่ในระดับเดียวกับหลังคาวิหารราย นี่คือวิวรอบๆนะครับ เห็นอ่าวพังงาชัดเจน สวยงามครับสงบ ขณะที่เราอยู่ในวัดของพระพุทธศาสนากำลังไหว้พระอยู่ เสียงจากหมู่บ้านเป็นเสียงสวดของศาสนาอิสลาม แว่วขึ้นมา สะท้อนให้เราสัมผัสได้ถึงความ พหุวัฒนธรรมที่อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขของศาสนาสองศาสนาด้วยกันนะครับ เสียงนี้ผมไม่มั่นใจว่าเขาเป็นการเสียงเรียกไป ทำละหมาดของชาวอิสลาม ที่มันมีชื่อเรียกโดยเฉพาะ ว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเขาอยู่ด้วยกันได้นะครับไทยกับพุทธอยู่ด้วยกันได้อย่างสงบสุข เป็นพหุวัฒนธรรม ซึ่งศาสนาแต่ละศาสนาก็สอนให้ทุกคนเป็นคนดี นี่อีกประตูหนึ่งครับเป็นประตูด้านหลังของพระอุโบสถ น้องปุ๋มสังเกตว่า พระประจำทิศที่อยู่ข้างบน ที่ข้างสถูปข้างเจดีย์ ที่ตีนเจดีย์ตรงนั้นนะครับมีพระต่างๆปางกันฝั่งตรงข้ามที่เราเข้ามาตะกี้เป็นปางห้ามญาติใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้น้องปุ๋มมองเป็นพระห้ามปางรำพึง
ปางลำ ใช
ปางรำพึงนี่ประจำวันศุกร์ใช่ไหม
่
ไม่แน่ใจเรื่องนี้นะครับไม่แน่ใจเรื่องนี้ แต่ก็เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจครับ วันนี้เนี่ยฟ้ามันครึ้มสักนิดนะครับแต่ความสวยงามก็ไม่ได้ลดหย่อนลงไปเลยแล้วถ้าบังเอิญถ้าบังเอิญเราได้มาในวันที่ฟ้าใสแดดดีๆเราจะเห็นความมลังมะเลืองและความสดใสของพื้นที่โดยรอบของอาคาร ที่ประตูที่ประตูวิหารแต่ละบานแต่ละบานก็เป็นทวารบานแตกต่างกันไป เป็น เป็นเทวดาบ้างแต่บานนี้เนี่ยผมเห็นเป็นยักษ์นะครับซึ่งซึ่งเชื่อแน่ว่า แต่ละบานแต่ละบานแต่ละองค์แต่ละรูปแต่ละตนเนี่ย จะต้องมีชื่อของเขาอย่างแน่นอน เป็น เป็นทวารบานนี่เป็นยักษ์ที่เป็นเทวดานะครับน้องผมเห็นไหม
ใช่ค่ะ
สังเกตได้ไงว่าเป็นเทวดา น้องผมเห็นรัศมีที่อยู่รอบพระเศียรไหมฮะ
ค่ะ
ตรงนั้นนะเป็นสัญลักษณ์ของเทวดาเนาะ
ค่ะ
เป็นยักษ์นะฮะ
เป็นยักษ์
แต่เป็นยักษ์เทวดา
ค่ะ
อืม ตรงจั่วนั่นตรงทับหลังนั่นก็เป็นพระพุทธเจ้า ปางปรินิพพาน มีพระอรหันต์มีเทวดามา มาถวาย สักการะ มาตรงอีกทิศหนึ่งเราจะเห็นเป็นทางขึ้นชมวิวแต่อันนี้จะเป็น friendly มาก เพราะว่าตะกี้นี่เป็นบันไดอันนี้จะเหมาะสำหรับ ผู้ที่ไม่สะดวกในการเดินหรือผู้ที่ใช้วีลแชร์นะครับเป็นทางลาดขึ้นมาดูกันขึ้นมาดูกัน เดินผ่าน อาคารแท้งน้ำ มีโลหะสลักสลาวสวยงามเลย คล้ายกันครับคล้ายกัน แต่ว่าต่างมุม ต่างทิศกัน คล้ายกันกับ ที่เราขึ้นไปลานตะกี้ เราใช้เวลาที่นี่อยู่ค่อนชั่วโมงนะครับ ตั้งแต่จอดรถแล้วก็เดินขึ้นไปถอดรองเท้า มีวิหารเป็นชั้นๆในวิหารรายนั้น ก็จะรอบอุโบสถที่อุโบสถมีความน่าสนใจอยู่หลายประการ ตั้งแต่พระประธานที่หันหน้าออกสี่ทิศทาง มีสถูป ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุอยู่ข้างใน ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุชิ้นไหนนะครับ แล้วก็รอบประตูเนี่ยจะมีทวารบาลซึ่งเป็นเทวดาแต่ละองค์แต่ละด้าน ขึ้นไปบนองค์สถูปจะมีพระประจำทิศ ที่เห็นก็มีพระปางลำพึง พระปางลีลา พระปางห้ามญาติ อีกด้านหนึ่งไม่ทันสังเกตนะครับ รอบวิหารราย สวยงาม เสาสวยงาม มองเห็นวิวรอบทิศทาง ซึ่งด้านหนึ่งสองด้านฝั่งโน้นเนี่ย จะเห็นวิวของอ่าวพังงา สวยงามนะสวยงาม นอกจากความสวยงามขององค์เจดีย์สวยงามของของของอาคารทั้งหมดแล้วยังเห็นความสวยงามของ ของสภาพสภาพแวดล้อมภูมิทัศน์แวดล้อม ใครไม่เคยมาต้องมานะครับ ผมเงื้อหมายมั่นปันมือมาหลายครั้งแล้วได้มา แล้ววันนี้พบว่าโอ้ถ้าไม่ได้มาผมจะพลาดอะไรไปเยอะเลย เมื่อได้มาแล้วอิ่มใจมาก อิ่มบุญนะส่วนหนึ่งแต่อิ่มใจกับความซึมซับความสวยงามและความ ตั้งอกตั้งใจปรุงแต่งของผู้คน แล้วก็ผู้ที่มีส่วนร่วมของการสร้างเจดีย์แหลมสักขึ้นมาเนี่ย มันส่งพลังจิตไว้นั้นมากมาย วันนี้เราคงต้องจากลากันแล้วนะครับ วันนี้มาเที่ยวที่แหลมสักปลายแหลมสักอ่าวลึก อังคารหน้าผมจะพาไปเที่ยวไหนไปดูอะไร กดติดตามไว้นะครับ จะเอาของสวยๆงามหรือของอร่อยๆมาฝากกัน วันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดี